มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาแกะลูกพรุนเนาะจ้ะแกะเอาเม็ดมันออกเนาะจ้ะพิมพ์ก็สิใช้โตซอยโตนี้เนาะจ้ะสำหรับแกะเอาเม็ดมันออกแล้วเราก็สิเก็บ ไว้ถ้ากินเนาะจ้ะเก็บไว้กินข้ามปีได้เด้อเลยเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้พิมพ์พาพี่น้องมาแกะก่อนนะจ้ะ มาเบิ่งกันจ้าเฮ็ดง่ายๆจ้ะ แซ่บพร้อมเด้อจ้ะลูกพรุนจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเก็บ ลูกพรุนเนาะจ้ะ ไปเก็บไว้ได้กินเป็นปีเนาะจ้ะแต่ว่าพิมพ์สิบ่เก็บเอาเทิงต้นเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ฝนตกลงมาแต่เมื่อคืนก็ยัง มีหมอกมีน้ำหมอกน้ำค้างอยู่เนาะจ้ะ พิมพ์สิเก็บเอาอยู่กับพื้นจ้ะ มาไปเก็บนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ ก็มีพอได้เก็บเนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิเก็บ เดี๋ยวพิมพ์สิเก็บให้เสร็จเดี๋ยวเราไปแกะเอาเม็ดออกนำกันเนาะจ้ะ หลังจากเก็บเสร็จแล้วพิมพ์สิเอาไปล้างน้ำก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพิมพ์สิเอามาปอกเนาะจ้ะมาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะแกะเอาในออก พิมพ์ก็สิเอารวมกับอันมื้อวานนำจ้ะมื้อวานพิมพ์เก็บได้หลายอยู่จ้ะ หลังจากพิมพ์ล้างลูกพรุนแล้วเราก็ได้ หลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องมาแกะเอาในออกเนาะจ้ะ อุปกรณ์ที่พิมพ์สิใช้ก็มีนี่เนาะจ้ะ แนวแกะในมันเนาะจ้ะเดี๋ยวพิมพ์สิพาเฮ็ดจ้ะ เราก็สิเอาลูกพรุนวางไว้จั่งซี้เนาะจ้ะเราก็สิบีบลงแบบนี้เนาะจ้ะ ในเขาก็สิหลุดออกแบบนี้จ้ะ อันนี้พิมพ์สิเฮ็ดไว้ เก็บกินข้ามปีเลยจ้ะพี่น้อง ก็บ่ยากเนาะจ้ะ แต่ว่าเราก็สิหมั่นแหน่จักหน่อยมันหลายเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะไปให้เสร็จ ในมันก็สิหล่นออกแบบนี้เนาะจ้ะทันสมัยเนาะจ้ะถ้าพิมพ์อยู่บ้านเราพิมพ์ก็บ่รู้ดอกจ้ะว่าแม่นอิหยังถ้าแบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิแกะในมันออกให้เสร็จจ้ะ ถ้าลูกใดมันสุกจัดมันก็สิออกง่ายเนาะจ้ะแล้วก็หน่วยใหญ่มันก็สิในมันก็สิออก สมดุลเนาะจ้ะ balance กันจ้ะ เฮ็ดบ่ยากดอกจ้ะ ในเขาสิเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ เฮ็ดแบบนี้เลยก็ได้เนาะจ้ะเราสิเอาในมันลงนี่เนาะจ้ะ เราก็สิ แยกออกจากกันจ้ะ เมื่อกี้พิมพ์ก็ลืมบอกเนาะจ้ะ เราก็สิวางมันสิมีหัวมีท้ายเนาะจ้ะวางให้มันอยู่ตรงกลางเนาะจ้ะแล้วเราก็ ใส่อันนี้เนาะจ้ะกดลงไปแบบนี้เนาะจ้ะ เขาก็สิเปิด ออก ก็สิได้แบบนี้เม็ดก็สิหล่นลงเนาะจ้ะพี่น้อง น่ากินมากจ้ะพี่น้อง ถ้าหลังจากเฮ็ดเสร็จแล้วพิมพ์ก็ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเฮ็ดแล้วพิมพ์สิแพ็คใส่ถุงไว้เก็บใส่ในช่องฟรีซไว้ถ้ากินเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิเอาออกมาปั่นกินแหน่แต่มันเฮ็ดได้หลายอย่างเด้อจ้ะแต่คลิปนี้พิมพ์พาพี่น้องมาปอกซื่อๆเนาะจ้ะปอกเอาในมันออกแกะเอาในมันออกเนาะจ้ะ สำหรับในเนาะจ้ะถ้ามันเอาไปปลูกบ้านเฮาได้คือสิดีเนาะจ้ะพิมพ์บ่แน่ใจว่าบ้านเฮาปลูกได้บ่เนาะจ้ะเพราะว่าพิมพ์บ่เคยเห็นเนาะจ้ะแต่บางคนอาจจะรู้เนาะจ้ะ อันถ้าปลูกได้เนาะจ้ะพี่น้องดอกเขางามงามงามจ้ะสีขาวจานผ่านพิมพ์เห็นพิมพ์อ่อนซ้อนนะจ้ะคนมักดอกไม้เนาะจ้ะคลิปนี้มาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งถ้าถูกใจถ้าผู้ใดอยู่เมืองนอกก็ไปเฮ็ด ตามเด้อจ้า เฮ็ดง่ายๆแซ่บเฮาสิปั่นกินก็ได้เนาะจ้ะ เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามารับชมทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเด้อจ้า ช้าแหน่หยังแหน่ก็ค่อยๆไปเนาะจ้ะใจเย็นๆเด้อจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า